เขาจะไปเก็บได้ไหม
เราไปทานรองท้อง
Thank you นี่
ยังไม่ได้กิน
เยอะแยะ
คืออะไรเหรอ แล้วพี่ทานกันหรือยังอะคะ
พอแล้วมันเหี่ยว
กลับไหมอ่ะรถไฟฟ้ากลับไหมอ่ะ
ไม่รู้ไป คุณแม่ไปรับน้องก่อนหรือนั่งแท็กซี่ไปเพราะคุณพ่อมาส่งที่สยาม
ไม่เขาตรงนี้ทำรถไฟฟ้าถ้ารถไฟฟ้าเขาก็ค่อยไป ต่อแท็กซี่
อ๋อเหรอคะ
มานี่รถไฟฟ้าเร็วกว่า
อ๋อแต่นั่งคน
ใหญ่มาก
กินด้วยกัน อะไรมากินด้วยกันนะกินด้วยกันนะ
นี่มาเอาของ เย้ของมาแล้ว แก
น่าใสมากอ่ะ นี่ออกไปซื้อตรงไหนกันนะคะเนี่ย
เจอเวนิว
พี่ป้อมกินนั่น กินด้วยกัน
แล้ว เชื่อวิอย่าเอาเอ้ยเขาคลิป หอยไปตัดออก
หลับกลนเลยอ่ะ
เมื่อกี้เหรอ
หน้าตึงไหมเฮ้ยเออ
เพลินนะดิ
รู้สึกหน้าตึงขึ้นไหม
ได้ได้
มาแล้วโอเค
เด้งจริงด้วย
เดี๋ยวไงขอบคุณมากๆนะคะพี่
จ้าเดี๋ยวเจอกัน
ค่ะ
วันไหนสักวันนึง เออกุญแจซ้อมวงไหม มีซ้อมวงป่ะ เอ็กซ์ขับ
ไปแล้ว
โก้นะ น่ารัก โก้
กินเต็มปาก หวานเคี้ยวเว้ยเกาะท้ายรถไป